นั่งครับนั่ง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 
มีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งในรถ
ถวายพระอาจารย์
น้ำผึ้งในรถครับ
พ่อเลยเดินเลยมาเมื่อกี้นี่เองวัดเมื่อกี้นี่เอง
มีแต่พระไตรอย่างเดียวครับน้ำผึ้งหมด จากท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับท่านก็มานมัสการหลวงตาบุญชื่น และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ อยู่กันบริเวณฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพร้าว
เดี๋ยว คืนเดี๋ยวจะพาพระเณรไปกราบ
ถวายครับ
โอ้ อันนี้เพิ่ง2-3
พบกับครับ
<laughs> พระไตรมีครับในรถคันเหลืองหน้ารถคันเหลืองหน้ารถคันเหลือง
คันเหลืองอ่ะเดินหน่อยลูกเดินหน่อย
เอาพระไตรมา
พระไตรพระไตรน้ำผ้าน้ำฝนไม่ใช่พระไตร กี่ชุดครับกี่ชุด
เมื่อคืนที่เมื่อวานที่ก็เตรียมที่ไว้เหมือนกัน
สายบุญ
เมื่อวานคุยทางโน้นอยู่พระอาจารย์พอดีบุญ
ครับ
พระไตรมา
เดี๋ยวมาครับ
มาให้หมดเลยมาช่วยกัน
เอามาหมดเลยเอามาหมด
พอดีบุญหลวงตาไม่ถึงมันมาไม่ถึงวัดพระอาจารย์พระครู
ตอนนี้ที่วัดมีอยู่50 กว่ารูปครับ
หลวงตาบุญชื่นท่านก็ถวาย นะครับ
มีไหม
มีครับมีครับมีเอามาหมดเลย
กี่ลูกครับพระอาจารย์
ตอนนี้อยู่ประมาณ
50 กว่าลูก
มีบทเฉลิมพระเกียรติก็บทเฉลิมพระเกียรติ
แต่วันนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะวัดไหนเพราะว่าดูที่ท่านจะเดินกำลังท่านจะเป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้ครับครับ
มีอีก
ครับสาธุครับ
อาจารย์มาด้วยกันมาด้วยกัน อาจารย์กี่ภาษา
นี้
14
ที่เรียนธรรม9ประโยค
นั่งครับนั่งนั่งนั่ง ผู้หญิงห่างๆหน่อยนั่งห่างๆนั่งนั่งห่างๆนั่งฮะนั่งดีกว่านั่งดีกว่า ควรจะนั่งนะ
4 พรรษา9ประโยค
เรียน9ประโยค ท่านก็เรียน9ประโยค
9ประโยค เดี๋ยวเดินผ่านวัดของท่านอยู่
วัดอะไรครับ
วัดน้ำเรา
วัด
วัดน้ำเรา
บรรยากาศดี
ยกขึ้นรถนะลูก น้ำครูบาอาจารย์ท่านถวายยก
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ นี่ก็ท่านเดินธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ
เจ้าที่ขอนมหน่อยข้างหลังครับขอนมหน่อยขอนมหน่อยครับขอนมหน่อยมีท้องครับ
นาผมกับ
เก็บล่ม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 ออกล่ม
อย่าวิ่งถ่ายครับ
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เจ้าคณะอำเภอนครไทยนะฮะท่านพร้อมด้วยพระลูกวัดนะครับ สามเณรก็มานั่ง นมัสการนะฮะหลวงตาบุญชื่นบริเวณ ด้านหน้าเราพสต.บ้านพร้าว